เออ แล้วหมื่นสี่ได้ไงวะ งง
อันนี้ถ้าล้อธรรมดา
ครับ สวัสดีครับ ผมภาคจริยานุกูลพันธ์นะครับ หน่วยงานตรวจสอบภายในนะครับทำการรายงาน weekly report นะครับ ครั้งที่ สามสิบสาม นะครับ ระหว่างวันที่ สิบห้า ถึง สิบเก้า สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ อย่างที่พี่ก๊อฟเคยแจ้งไว้แล้วเราจะทำการรวบรวม report นะครับ weekly report ทุกหน่วยงานไว้ใน ตัว YouTube ตัวเดียวนะครับ คือก็จะมีทั้ง Audit นะครับ WeCare แล้ว Casino นะครับ เรามาดูที่ Audit กันก่อนนะครับหน่วยงานตรวจสอบภายในดำเนินการ ในส่วนของการตรวจสอบสินค้านะครับ ประจำสัปดาห์ดังนี้นะครับ นะมันก็มี ในส่วนโคล่ามีอยู่ เจ็ดสิบเจ็ด นะครับ ดอลฟินมี เจ็ดสิบแปด นะครับ แล้วก็สเต็มเตลวีว่า ไม่มีนะครับ แล้วก็ ดับเบิลโดสมีอยู่ที่ สี่พันแปดสิบเก้า กล่องนะครับ มีประมาณนี้นะครับ ส่วนต่อไปนะครับ ในส่วนของตัวที่เราดูแลเรื่องของการใช้รถยนต์นะครับ ตอนนี้ก็เหลือแต่ Civic อย่างเดียวนะครับ ก็เพราะว่า Vios เนี่ยเอาขึ้นไปไว้ที่เชียงรายแล้วนะครับ การดูแลเรื่องของการใช้รถยนต์ก็รับผิดชอบโดยน้องเมย์ แต่ถ้าหากน้องเมย์เดินทางไป ไปในส่วนของตัวดำเนินการหน้างานที่เชียงรายเนี่ย เรื่องของตัวการดูแลตรวจสอบการใช้รถยนต์น่าจะเป็นในส่วนของพี่ตีนะครับ ส่วนเรื่องการทำความสะอาดก็รับผิดชอบโดยน้องเต้ยเหมือนเดิมนะครับ นี่คือภาพรวมของ audit นะครับ ต่อมานะครับเป็นการ ตรวจสอบในส่วนของ WeCare นะครับ WeCare มีหน้าที่อยู่ทั้งสิ้น สอง ส่วนนะครับ คือการบริหารหนี้สินและสินทรัพย์ การบริหารหนี้สินนะครับ รับผิดชอบโดยพี่หนึ่งแต่เนื่องจากพี่หนึ่ง ดำเนินการลาออกนะครับ เราก็ดำเนินการถ่ายงานนะครับ จากพี่หนึ่งไปน้องนุ่นทุกอันนะครับ เริ่มถ่ายงานเรียนรู้งานกันแล้วนะครับ ในการบริหารหนี้สินนะครับ ใน week นี้เป็น week ที่ สามสิบสาม ของปี ห้าเก้า นะครับ เป็น week ที่ สาม ของเดือนสิงหานะครับ ลูกหนี้ตอนนี้มี สอง ท่านครับ คือคุณราตรีและคุณสามภพนะครับ ทั้งสองท่านชำระในงวดที่ผ่านมาครบถ้วนแล้วนะครับ รอณปัจจุบันก็รองวดถัดไปนะครับ ก็คุณสามภพนะครบกำหนดตอนสิ้นเดือน ส่วนคุณราตรีเนี่ยก็จะกำหนดในประมาณวันที่ เจ็ด ของเดือนของทุกๆเดือนนะครับ นี่คือในส่วนของตัวบริหารหนี้สินส่วนส่วนของการบริหารสินทรัพย์นะครับ ก็รับผิดชอบโดยน้องต้านะครับ แต่ว่าเนื่องจากอย่างที่แจ้งไว้น้องต้าไปดูแลในส่วนงานของ บัญชีนะครับ การส่งเคสเข้ามาให้ประเมินช่วงนี้ไม่มีแล้วนะครับ ไม่มีพี่หนึ่งไม่ได้ประเมินเช่นกันนะครับ แล้วก็ที่อย่างที่แจ้งไว้นะครับ มีการถ่ายทอดงานนะครับ ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการหนี้สินสินทรัพย์นะครับ รวมถึงการโฉนดที่ดินต่างๆนะครับ จากพี่หนึ่งไปสู่น้องนุ่น ก็เริ่มถ่ายทอดงาน แล้วก็เริ่มเรียนรู้งานกันแล้วนะครับ ต่อมานะครับเป็นเป็นหน้าที่หลักนะตอนนี้อย่างที่พี่ก๊อฟแจ้งไว้คือเรื่องของการตรวจสอบ นะครับคาสิโน นะครับ ใน week นี้นะครับเรามาดูในเรื่องของการตรวจสอบคาสิโนกันก่อนเลยนะครับเราสรุปภาพรวมก่อนนะครับ ในสัปดาห์นี้เราเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบห้า นะครับ ก็คือมี ลูกค้านะครับ สมัครเข้ามาทั้งสิ้น เก้า รายนะครับ เป็นเงิน ห้าพันสามร้อยเก้า บาทนะครับ เติมเงินเข้ามา สามแสน กว่าบาทนะครับ ถอนอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่น นะครับ ในวันที่ สิบห้า เรามีกำไรอยู่ที่ สองหมื่นหกพัน บาทนะครับ วันที่ สิบหก นะครับ มี เงินสมัครใหม่นะครับเข้ามาอยู่ที่ เข้ามาอยู่ที่สาม หกพันสามร้อย บาทนะครับ ทั้งหมด สิบสี่ คนเติมเงินที่ สองแสนเก้าพัน นะครับแล้วก็ถอนอยู่ที่ สองแสนห้าพัน นะครับวันนี้วันที่สิบหกเราติดลบอยู่ สามหมื่นห้าพัน นะครับ ต่อมานะครับเป็นวันที่สิบเจ็ดนะครับวันที่สิบเจ็ดมีคนสมัครทั้งสิ้นยี่สิบแปดคนนะครับ เอ่อเป็นเงินอยู่ที่ สองหมื่นหกพันสามร้อยห้าสิบ บาทนะครับตอนแล้วก็มีคนเติมเงินเข้ามาทั้งสิ้น สองแสนหกหมื่นสองพัน บาทถอน หนึ่งแสนห้าพัน บาทวันนี้เรามีกำไรอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นสามพัน บาทนะครับ ต่อมาวันที่สิบแปดคือวันนี้นะครับมี คนสมัครใหม่ทั้งสิ้นสิบสี่ท่านนะครับเป็นเงิน สี่หมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับมีเติมเงินทั้งสิ้น สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับและก็มีถอนอยู่ที่ สามแสนสองหมื่นหนึ่งพัน นะครับวันนี้เราติดลบอยู่ที่ หกหมื่นสองพัน บาทนี้เรามาดูภาพรวมกันนะครับว่าภาพรวมตั้งแต่วันที่สิบห้านะครับต้นวันสัปดาห์นะครับจนถึงตอนนี้เรามีกำไรอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อยสามสิบเก้า บาทเรามาลุ้นกันวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ว่าเราจะบวกไปที่เท่าไหร่นะครับนี่ก็คือภาพรวมในส่วนของตัวยอดสมัครใหม่นะครับฝากถอนประจำสัปดาห์ต่อมานะครับเป็นการตรวจสอบค่าใช้จ่ายนะครับในสัปดาห์นี้ค่าใช้จ่ายเริ่มต้นตั้งแต่ครั้งที่หนึ่งร้อยสามสิบแปดนะครับถึงหนึ่งร้อยสี่สิบห้าล่าสุดอัปเดตถึงณช่วงนี้เลยนะครับ เรามาดูค่าใช้จ่ายกันก่อนนะครับ อ่าหนึ่งร้อยสามสิบแปดนะครับเป็นการเติมเงินนะครับแสนห้านะครับหนึ่งร้อยสามสิบเก้านะครับเป็นการเติมเงินสี่แสนนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบนะครับเป็นงานเบิกปันผลให้กับ partner ลูกค้าเครดิต หกพัน หกร้อยสี่ บาทนะครับครั้งที่สี่สิบเอ็ดนะครับเป็นจ่ายการจ่ายปันผลเบี้ยเลี้ยงแล้วเคลียร์เว็บต่างๆนะครับ ห้าแสนห้าพัน บาทนะครับแล้วก็ครั้งที่สองร้อยสี่สิบสองเป็นการเติมเงิน หนึ่งแสน บาทนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบสามเป็นการเติมเงิน สองแสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับแล้วก็หนึ่งร้อยสี่สิบสี่เป็นการ จ่ายค่าตั๋วให้พี่เป๋าไปกัมพูชา แปดพันห้าร้อย แล้วก็สุดท้ายเมื่อคืนเป็นการเติมเงินเข้าบัญชีนะครับ ห้าหมื่น บาทนะครับนี่ในส่วนของรายจ่ายนะครับในส่วนของรายรับนะครับเราเริ่มแต่วันที่สิบห้า เช่นกันนะครับวันที่สิบห้ามีเงินฝากเข้ามาจากการถอนเงินออกมาเติมนะครับวันที่ แปดหมื่น บาท นะครับแล้วก็ ห้าหมื่น แล้วก็ แสนสอง แล้วก็ หกหมื่น บาทรวมวันที่สิบห้าเราเติมเงินเข้าไปที่บัญชีทิพดา สามแสนหนึ่ง นะครับ วันที่สิบหกนะครับเราเติมเงินเข้าไปในบัญชีทิพดา หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน นะครับวันที่สิบเจ็ดนะครับเรานำเงินเข้าบัญชีทิพดา สองแสนหนึ่งหมื่น นะครับวันที่สิบแปดคือเมื่อวานเรามีเงินเติมเข้าบัญชีทิพดา สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน รวมนะครับตั้งแต่วันที่สิบห้านะครับจนถึงวันนี้นะครับมีการเติมเงินนะครับเข้าบัญชีณทิพรดานะครับ แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน สี่ร้อยสามสิบสาม บาทและก็มีรายจ่ายที่ออกไปตั้งแต่วันที่สิบห้านะครับจนถึงวันนี้นะครับอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสน สองหมื่นสี่พันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้าบาทหกสิบตังค์
ทำไมไม่วิ่งอ่ะ
นะครับนี่ก็คือในส่วนของการเคลื่อนไหวเงินสดนะครับทั้งหมดนะครับที่เกิดขึ้นนะครับ ต่อมานะครับเรามาดูเรื่องของกำไรขาดทุนนะครับผมแจ้งไปแล้วว่าณวันนี้เรามีเรากำไรอยู่ที่หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น
กดยังไง
หนึ่งพันกว่าบาทนะครับ ครับหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันกว่าบาทคือตัว
แล้วปรับปรับตั้ง
ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวนี้นะครับหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาทตัวนี้ครับ
อ๋อ
ครับผม
ผมเข้าใจแล้วไอ้นี่มันต้องกดค้าง
แล้วก็สุดท้ายนะครับเป็นการเขียนโฟงานนะครับเพิ่งประชุมเสร็จวันนี้ผมการเขียนโฟงานในส่วนของหน่วยงาน audit นะครับก็
แล้วจะบอกใช้ได้ทุกรุ่น
ก็จะเขียนโฟงานในส่วนของการตรวจสอบเงินนะครับเข้าออก
ออโต้เลย
นะครับ
กด
ในแต่ละเว็บนะครับตัวนี้ก็ มีผมกับน้องเต้ยเงินสดเข้าแต่ละวันก็คือรับผิดชอบถ่ายทอดมาจากพี่ป๊อต่ออีกทีหนึ่งแล้วก็การตรวจสอบบัญชีนาทิพย์ระดานะครับก็เหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมจะเขียนโฟงาน
ได้หมดทุกรุ่น
แล้วเพื่อประชุมวันต่อวันจันทร์นะครับนี่คือภาพรวมนะครับของหน่วยงานตรวจสอบภายในหน่วยงาน WeCare และหน่วยงาน Audit Casino ขอจบรายงาน Weekly Report ครั้งที่ สามสิบสาม เพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากครับ
กระดิ่ง
กด